ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม KURO Anime เองเนาะก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า Tejina-senpai ตอนที่ 3 ถึงตอนที่ 4 นะครับผมวันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาสปอยคนเดียวนะครับผมมาสปอยกับพี่หลุย ASHITO Studio อีกเช่นเคยนะครับผม
แอมนี่ไม่จะมา collab กับเขาไง ก็เลยขอความเกรียนตอนที่ 3 ของน้องมาหนึ่งตอนกับเรื่อง Tejina-senpai หรือภาษาไทยแปลว่า รุ่นพี่นักมายากลสุดประหม่ามาจะกันนานเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไป เริ่มมาทำไมผมต้องไปส่งใบสมัครที่รุ่นพี่ขโมยมาด้วยฟ้า ก็คือว่าคุณครูทำให้ฉันกังวลน่ะ อ๋อ เปิดห้องเข้ามาเจอครูประจำชั้นของรุ่นน้องรุ่นพี่นี่ตกใจบอกว่าเอ้ยปวดท้องอะขอลาแป๊บ นี่รุ่นพี่ปวดท้องหรือเสแสร้งกันแน่คือฉันปวดท้องจริงๆนะเนี่ยโอ้ยไม่ไหวแล้วรุ่นน้องก็งงสิครับเพราะครูประจำชั้นรุ่นน้องเดินมาก็ทำให้ดูว่ารุ่นพี่เป็นน้องสาวของอาจารย์นั่นเองดูหน้าตาไม่ค่อยจะเข้ากันเลยน้องสาวมันออกใหญ่กว่าพี่อีกรุ่นพี่บอกว่ากูไม่รู้จักคนคนนี้ทำอะไรสักอย่างที่ผู้ช่วยคงถึงหน้าตาจะดูมีความรู้แต่ติงตองมากๆเลยจะบอกให้ไอ้เรื่องนี้คงจะเป็นรุ่นพี่ด้วยแหละมั้งเนี่ยพออาจารย์หยิบใบสมัครขึ้นมาดูอ๋อจะบทชมรมมายากลอย่างนั้นเหรอเล่นเป็นปะวะมันเข้ากับเธอตรงไหนฟะเนี่ยแต่เห็นเธอซ้อมทุกวันเลยนะที่เป็นไม้โง่ๆกับลูกบอลอะไรสักอย่างหนึ่งอะนี่มึงส่องเป็นสโลเกอร์เลยหรือไงเนี่ยฮะไหนๆก็อยู่แล้วลองให้มายากลให้ดูหน่อยแซ่น้องสาวก็บอกว่าจะโชว์ให้เต็มที่เลยไม่ต้องห่วงรอดูได้เลยนะพี่เอาจริงเหรอไปพูดพร่ำทำเพลงหยิบไพ่มาตลับหนึ่งเตรียมตัวได้เล่นมายากลโชว์ละแต่พี่สาวบอกว่ามันแน่ใจจริงๆเหรอเห็นอยู่บ้านเต้นเล่นเต้นกายยังกับแดนเซอร์กันเลยไม่ใช่เหรอไอพี่บ้าตัวใครหน้ารู้ไหมแล้วก็คีย์ไพ่ให้พี่มันเลือกหนึ่งอันสับไปสับมาทำเซนมันเรียนมาเอาจริงไพ่ใบนั้นแม่งเปิดอยู่ไม่ใช่เหรอคือไพ่อะพี่มันเขียนสัญลักษณ์ไว้ไงหยิบขึ้นมาคำว่านมเต็มหน้าเลยนี่พี่มึงว่าอะไรโคตรโรคจิตเลยโอ้โหพี่ชอบจังเลยก็เป็นครูที่ปรึกษาได้ไหมเนี่ยแน่นอนน้องสาวปฏิเสธแน่นอนเฮ้ยน่าสนุกออกนะแล้วสองคนก็เถียงกันแล้วอาจารย์คนนึงเงียบหน่อยพี่ของรุ่นพี่ก็บอกว่าห้างเพราะงั้นอย่าเสียงดังกันนะไม่ใช่นักเรียนเธอนั่นแหละช่วยทำตัวเป็นครูหน่อยได้ไหมแล้วพี่ของรุ่นพี่ก็รับใบสมัครนั้นไปโดยที่ถูกอาจารย์ใหญ่กำลังลากไปอยู่นะต่อมาการทดสอบของรุ่นพี่ ผ่านไป1 เดือนแล้วสินะที่เธอมาเข้าประตูชมรมมายากลในครั้งแรกฉันได้ดูความพัฒนาของเธอนะฮะกูจะติดทุกอย่างที่มึงทำกันมาหมดเลยอะไรก็ได้ทำให้ฉันเหนือกว่าฉันชอบกินแล้วก็เขินโลกไปโลกมา คิดว่าน่ารักลักเหรอไม่ต้องห่วงรุ่นน้องเราออกอยู่แล้วแหละมาเริ่มกันเลยไป ใส่แว่นนั้นนะเข้มเหมือนกับอาจารย์นั่งเซียนมันเรียนมาเมื่อรุ่นน้องกำลังเริ่มเล่นมายากลไอ้รุ่นพี่ต้องทำทุกวิถีทางทำให้รุ่นน้องมันเลิกเล่นให้ได้ตอนแรกก็เริ่มขยับหัวตุ๊กตากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้รุ่นน้องมันมีบางอย่างผิดปกติอยู่นะติโน่นตินี่ตินั่นจนรุ่นน้องกูตัวสั่นไปเลยรุ่นพี่กูถอดแว่นมาบอกว่ามันเป็นภาพลักษณ์อะนะรุ่นน้องกูขึ้นเลยเป็นกูกูก็ขึ้นมึงทำอะไรกับมึงเนี่ยรุ่นน้องทำ skill เทพเลยนะครับผมเป็นยังไงล่ะรุ่นพี่อึ้งไปเลยไหมล่ะจำได้ไหมล่ะฮะนี่มึงหักหลังกูแล้วกูสอนมันนะเนี่ยแต่จริงรุ่นพี่สอนผมตอนไหนวะเจ็บใจนิดหน่อยรุ่นพี่จะโชว์มายากลให้รุ่นน้องดูแต่ว่าซิปของรุ่นพี่เปิดอยู่นี่กูจะทำยังไงดีกูจะบอกดีหรือกูจะดูแบบนี้ดีวะเนี่ยตัดมารุ่นพี่กูเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมแล้วเฮ้ยจะบอกดีไหมรุ่นพี่ซิปปฏิรูดฮะ คือรุ่นพี่ ผมเห็นทุกอย่างเลยนะครับ เห็นแล้วก็ขึ้นเลยรุ่นพี่กูนี่น่าโรคจิตมากเลย ก็แบบว่าฉันยังไม่ได้โชว์อะไรเลยเธอเห็นอะไรเหรอหน้าตากับน้ำเสียงนี่น่าต่อยมากรุ่นพี่ก็โชว์ต่อไปรุ่นน้องนี่มีสมาธิจดจ่อกับไพ่เลยครับผมไอ้ที่พูดลายดอกไม้นี่มันคืออะไรวะรุ่นน้องใส่ปุ๊บทำขีดปั๊บทับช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 ับอาคีมาไอ้เธอเห็นลายอะไรไหมอะคือว่ารุ่นพี่อะไรสีทูดอกไม้สีชมพูเลยครับ มันมีที่ไหนกันเล่าตัดภาพมาที่รุ่นพี่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่ ไอ้รุ่นน้องนี่มันพูดถึงอะไรลายดอกไม้อะไรนะฮะหันไปดูกกนตัวเองอ๋อหอเข้าใจละโป๊แตกเลย เฟสต่อมารุ่นพี่ชนะอาจารย์ต้องแก้ไขความกลัวบนเวทีให้ได้เลยรุ่นพี่เอาเวลาที่ไหนไปขึ้นเวทีวะเฮ้ยทำไมรุ่นพี่ไม่ไปหาชมรมอื่นเช่นชมรมเกมล่ะครับฮะผู้ช่วยคงไม่มีใครเชื่อว่าเป็นชมรมหรอกแน่เฮ้ยกวนประสาทจริงๆนะรุ่นพี่เนี่ยเอาจริงๆมันก็มีหลายวิธีในการลดความกลัวนะเช่นดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยรุ่นพี่กูก็รอยกหมดขวดเลยปวดท้องสิทำไงได้โง่ชิบหายต่อไปก็กั้นหายใจแต่รุ่นพี่กูจะตายหาก่อนเลยเนี่ยเข้าห้องน้ำปั๊บออกมาแจ่มใสเลย มีวิธีหนึ่งนะทำตัวผ่อนคลายโดยไม่ต้องคิดอะไรมากมายผมจะทำแบบทดสอบให้รุ่นพี่ทำตามนะร่างกายของฉันรู้สึกหนักร่างกายของฉันรู้สึกอุ่นหัวใจฉันเต้นเบาๆหายใจได้ง่ายขึ้นท้องของฉันเริ่มอุ่นหน้าผากเริ่มเย็นสักพักรุ่นพี่กูหลับแม่งเลยตื่นก่อนไว้ข้อต่อไปทำการเบี่ยงเบนความสนใจเอาแบบนี้ไหมเธอที่ด้านข้างฉันในขณะฉันเล่นมายากลอยู่อะป่วยทั้งจิตรุ่นพี่เอาเถอะรุ่นพี่ขอก็จัดให้ ไกลมาก ขอแตะหน่อยเนี่ยใจว่าไงรุ่นพี่มึงจี้กูสักทีสิกูรอนานแล้วเนี่ยก็โทษทีครับคือว่าร่างกายรุ่นพี่มันดู มากเลยน่าจะปั้มตำเมียชิบหายอะเยาะเย้ยเยาะเย้ยเยาะเย้ยอย่างนั้นเหรอจะกระจีแม่งนี่ไงนี่ไง เป็นไงเป็นไงเป็นไงนอนหมดสภาพเลยก็เสร็จเป็นหนึ่งน้ำเฟสต่อมากิโมโนอ่ะไงผู้ช่วยฉันสวยไหมนี่คือมายากลแบบวาซุมะไงล่ะวาซุมะคืออะไรวะ วาซุมะคือมายากลญี่ปุ่นโบราณไงล่ะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามายากลญี่ปุ่นไงใช่เหรอก็เช่นทำผีเสื้อกระดาษให้ลอยได้ไงล่ะจากนั้นเผากระดาษให้เป็นเส้นอุด้งซึ่งกลายเป็นซุปอุด้งที่แท้จริงจากนั้นน้ำก็ไหลออกมาอย่างที่คาดไม่ถึงเริ่มต้นมาก็ทำไม่ได้นะครับผมรุ่นน้องนี่ทำได้ชิวๆล่ะโอเคอย่างนั้นจุดกระดาษเป็นเส้นอุด้งแล้วกันจุดไปจุดมาไฟลวกมือแม่งจะตัวน้ำจะขำดีไม่รู้เอาไฟเจ้ากรรมก็เลยไม่ไหม้กระดาษที่เป็นผีเสื้อเอาไฟลามจนออดแจ้งเตือนไฟดังอ่ะและน้ำก็ไหลนี่คือมายากลน้ำยังไงล่ะแถสัตว์แถเฟสต่อมารุ่นพี่นอกสถานที่สองคนนี้ก็เลยมาชมมายากลนอกสถานที่กันนะครับผมนอกโรงเรียนกันแหละมันใช่เหรือวะพอรุ่นพี่จำห้องชมรมไฟลุกไม่ใช่ไงเล่า แล้วเราจะแสดงอะไรกันดีอ่ะอุปกรณ์ก็ไม่มีจะแสดงอะไรล่ะไม่มีที่ไหนนกพิราบยังไงล่ะชี้ไปดูกูก็เชื่อมันกับรุ่นน้องอ่ะคือทำไม่ได้แน่นอน
ทำไม่ได้แน่นอน
เริ่มต้นก็ผิดแล้วสัตว์มันไม่ได้ฝึกมามันจะเป็นไปได้ไงเล่าอ้อยมันต้องห่วงหรอกนะรุ่นน้องคงแสดงเธอฉันจะปล่อยไปอย่างแน่นอนมันเป็นวิธีการฆ่าสัตว์นะน่ะรุ่นพี่ไปพูดพร่ำทำเพลงกระโดดไปยังฝูงนกพิราบจะไปทำข้าจะโดนเขาทำคืนเป็นไงล่ะเปลี่ยนใหม่เอาร่มละกันรุ่นพี่จะทำอะไรอ่ะคือว่าจะได้ไปต้นไม้ขึ้นไปขโมยไข่มันอ่ะนี่มันมายากลจริงไหมเนี่ยปีนขึ้นไปขึ้นมาก็จะไปโจมตีมันเป็นไงนั้นโดนมันโจมตีเหมือนเดิมเฮ้ยพอแล้วนะรุ่นพี่ลงมาได้แล้วล่ะแต่รุ่นพี่มันลงไม่ได้ไงทำหน้าท่าน่ารักเลยรุ่นน้องมันก็เดินออกไปเฮ้ยมึงไปมาช่วยกูก่อนเดี๋ยวรุ่นน้องบอกว่าจะไม่อยากเป็นพันธมิตรกับเธอน่ะรุ่นพี่กูหน้าโดนนกพิราบขี้ใส่อีกโอ้โหเป็นไงล่ะฮะจบตอนที่3ไปแหละถ้าพูดคำหยาบอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะค รับจะชอบสไตล์การพากย์ของผมก็ไปติดตามช่องผมเด้อตอนนี้ก็หลาย sub แล้วขอบคุณมากครับที่ติดตามกันเด้อไปต่อตอนที่4เลยน้อง ไป
เปิดมาพระเอกที่กำลังเล่นเกมอยู่นั่นเองนะครับนางเอกเขาก็ได้มาบอกว่ารุ่นน้องคุงวันนี้วันอะไรหรอพระเอกของเราเนี่ยก็เลยบอกว่าวันเกิดของรุ่นพี่งั้นเหรอครับงั้นก็ Happy Birthday นะครับผมไม่ใช่สักหน่อยวันนี้คือวันครบรอบ1 เดือนของเธอที่เข้าชมรมไงล่ะอุ้ยทำตัวเหมือนแฟนอยู่นั่นแหละเธอเนี่ยก็จะแสดงมายากลเนี่ยให้พระเอกเขามาฉลองกันอะไรอย่างนี้นะครับผมด้วยการเล่นกลต่างๆนางเอกเขาจะแสดงเนี่ยก็คือเชือกเนี่ยเอามามัดกันนะครับผมแบบว่าผูกชะตากันเราอยู่ด้วยกันตลอดไปเนาะก็คือพระเอกกับนางเอกอะเนาะเชือกเส้นนี้ไม่สามารถตัดกันได้หรอก ไม่นับนะคือว่ามันไม่นับจริงๆนะเชือกแห่งโชคชะตาที่ไม่อาจจะแยกได้ของพวกเรานะก็คือเดี๋ยวฉันจะห่วงเชือกอันนี้แล้วก็มัดไว้ที่แขนดึงด้วยแรงทั้งหมดของฉันผ่านแขนของเธอนี่แหละพอนางเอกเขาดึงเนี่ยก็แบบว่าแขนพระเอกเนี่ยอิจฉาว่ะคงนุ่มน่าดูเอ้ย ไม่ใช่ละไม่ไหวเลยคิดอะไรอย่างเงี้ย นางเอกเขาก็ไม่ยอมอีกนะครับผมก็เลยเล่นกลต่อไปเรื่อยๆครับผมก็คือกล1 เดือนกับรุ่นพี่ก็คือเอาการ์ดเหล่านี้มาเขียนเป็นการเฉลิมฉลองอะไรอย่างงี้เนาะพอสับไพ่พวกนี้นะครับผมแล้วก็มาผสมกันให้เข้าที่เนี่ยพอเธอสับไพ่เสร็จแล้วเนี่ยเธอก็จะมาผมวางที่โต๊ะและดีดนิ้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่า 1,000 เยนก็คือเหมือนว่าเป็นกลที่เคยแสดงให้รุ่นน้องเขาเห็นแล้วนะครับผมว่า1 เดือนที่ผ่านมาเรามาเล่นกล 1,000 เยนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าตัดแบงค์1,000 เยนของพระเอกไปนะครับผมก็คงจะตีความหมายแบบนั้นนะครับผมที่พระเอกมันอยู่กับนางเอกเนี่ยมา1 เดือนเนี่ยว่าเธอเล่นมายากลอะไรไปบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะ 1,000 เยนอะไรของเธอกันเล่าแล้วพระเอกเขาก็จะกลับนะครับผมแต่นางเอกเขาก็จะเตือนพระเอกอีกนะครับผมว่าฉันยังจะแสดงไม่เสร็จเลยนะฉันน่ะยังมีกลแหวนนะเป็นกลแหวนลึกลับอัญมณีมีขนาดใหญ่และใหญ่ขึ้นอ๋อผมพอจะรู้แล้วแหละว่าจะเล่นกลอะไรอ่ะงั้นเอาแผน B เลยละกันเธอจงสัญญาแล้วมาอยู่ชมรมมายากลตลอดไปไหมอยู่ประคับให้แหวนกับฉันด้วยคำสาปแบบนั้นสิอาจารย์ของนางเอกนะครับผมเขาก็มาบอกว่าเขาไม่สามารถทำสัญญากันได้นะครับผมแบบฟอร์มของชมรมที่ว่าสร้างชมรมอะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าสมาชิกมีไม่พออะไรประมาณนั้นเนาะเขาก็เลยไม่อนุญาตก็เลยต้องให้พระเอกกับนางเอกเนี่ยไปอยู่ชมรมอื่นอะไรประมาณนั้นเนาะก็อาจารย์เนี่ยเขาก็ได้บอกว่าให้ส่งแบบฟอร์มชมรมภายในสัปดาห์หน้าไม่มีทางเลือกสินะฉันต้องไปหาชมรมอื่นสินะเนี่ยนางเอกเขาก็ซึมเศร้านะครับผมนางเอกเนี่ยเขาก็จะตามตื้อพระเอกไปเรื่อยนะครับผมฉันน่าจะเข้าไปยุ่งกับเธอโดยตลอดเลยพระเอกที่กำลังไปหาชมรมดูก็ชมรมแรกที่พระเอกเขาไปนะครับผมก็เป็นชมรมศิลปะเนาะเป็นไงล่ะ ภาพของพวกเราน่ะเฮ้ยอย่าสร้างโปสเตอร์การรับสมัครในชมรมอื่นสิพระเอกก็หาชมรมไปเรื่อยนะครับผมชมรมถัดมาก็คือชมรมหนังสือพิมพ์พระเอกเนี่ยก็ได้เห็นนางเอกเนี่ยเขาก็ได้เล่นในชมรมหนังสือพิมพ์นะก็คือกลเดิมนะครับกลที่แบบว่าเอานมเทใส่หนังสือพิมพ์คิดว่าเป็นแก้วอะไรอย่างนั้นเนาะและเธอก็เล่นพลาดไปเรื่อยนะครับชมรมถัดมาเนี่ยชมรมดูดวงนะครับผมพระเอกเนี่ยเขาก็ได้คิดนะครับผมว่าที่นี่ก็ดูดีนะแล้วก็เงียบสงบดีด้วยแล้วก็มีหญิงคนนึงนะครับผมก็บอกว่าคุณต้องการที่จะดูชมรมเหรอคะอ๋อแค่มาสำรวจนะเดี๋ยวฉันทำนายอนาคตของคุณให้นะตามมาสิคะงั้นเดี๋ยวฉันจัดไพ่ทาโร่ให้คุณสับแบบนี้นะอะไรนะมีการ์ดหนึ่งใบที่หงายหน้าอยู่ด้วยนะ มันเป็นสัญญาณว่าคุณควรหาสมาชิกของชมรมมายากลไงล่ะนางเอกเขาก็ตามมาตื้อทุกที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชมรมไหนก็ตามเฮ้ยเธอนี่ก็ตามตื้ออยู่เรื่อยเลยเฮ้ยไม่ว่าฉันจะไปที่ไหนรุ่นพี่ก็ตามติดฉันทุกที่พระเอกที่กำลังวิ่งหนีแบบสุดขีดแต่เธอเนี่ยก็ตามพระเอกทันนะครับผมแต่ก็ได้มีผู้หญิงคนนึงมาเรียกนะครับผมว่าคุณสนใจเข้าชมรมกีฬาไหมผมไม่แข็งแรงนะครับอ๋อไม่ใช่ค่ะหมายถึงผู้หญิงผมขาวคนนี้น่ะคุณต้องการเข้าชมรมกีฬาหรือเปล่าคะเธอเนี่ยก็ได้ไปลองซ้อมวิ่งกีฬาดูนะครับผมสถิติของเธอเนี่ยก็อันดับแรกพวกรุ่นน้องของชมรมกีฬาเนี่ยเขาก็อยากให้นางเอกเนี่ยเข้าชมรมกีฬานั่นเองพวกเธอน่ะสนใจเข้าชมรมมายากลดูไหมล่ะแต่พวกรุ่นน้องเขาก็ไม่ค่อยสนใจมายากลเท่าไหร่ก็ตัดภาพมานะครับผมนางเอกเนี่ยเขาก็ได้มากับนกพิราบอีกเช่นเคยนะครับนกพิราบเนี่ยเขาก็ได้กางปีกกว้างนะครับผมเพราะว่ามันเป็นการบ่งบอกว่ามันคือสัญญาณของละอองนะครับผมพวกเขาเนี่ยเขาจะชอบอาบน้ำนะครับผมเพื่อทำความสะอาดอะไรประมาณนั้นดังนั้นก็เลยต้องการให้ละอองนะครับผมกางปีกขึ้นเพราะต้องละอองตัวมันตลอดเอาล่ะเดี๋ยวจะเช็ดตัวมันนะเดี๋ยวผมเอาให้รุ่นพี่ด้วยนะครับการปล่อยให้พวกมันออกไปจากกรงเนี่ยก็ให้พวกนกพิราบเนี่ยบินไปอย่างอิสระเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องปล่อยนกพิราบออกทีละตัว15นาทีถึง1ชั่วโมงในแต่ละวันและเมื่อเธอทำอย่างนี้ก็ต้องอย่าลืมปิดหน้าต่างด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมันบินหนีเหมือนบาฮามูอีกนะครับเมื่อนกพิราบบินเสร็จให้จับและนำพวกเขาไปเข้ากรงสงสัยมันคิดว่าหัวเธอเป็นรังน่ะรุ่นพี่ก็เหมือนกันนะครับก็นกพิราบ2ตัวนี้นะครับผมที่นางเอกเขาเอามาเนี่ยก็เป็นตัวผู้และตัวเมียนั่นเองพระเอกเขาก็ได้ถามนะครับผมว่าจะให้มันผสมพันธุ์กันเหรอครับนางเอกเขาก็บอกว่าใช่ใช่ฉันจะเลี้ยงพวกมันด้วยมายากลไงล่ะแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็ได้เก็บนกพิราบ2ตัวนี้ไปนะผมเธอเนี่ยก็จะเก็บไว้ที่บ้านจนกว่าพวกเขาจะชินกับสภาพแวดล้อมเนาะก็ประมาณว่าให้มันอยู่กับนางเอกไปให้มันชินกับนางเอกด้วยสภาพแวดล้อมที่นางเอกเขาอยู่นะครับพระเอกเขาก็ได้ถามเนี่ยว่าถ้าเลี้ยง2ตัวพร้อมกันจะไม่เกิดความรำคาญงั้นเหรอครับไม่ต้องห่วงหรอกนะนกพิราบเป็นเวลากลางวันดังนั้นพวกเขาจึงเงียบในเวลากลางคืนไงล่ะตัดมาตอนกลางคืนนะครับผมมันก็ไหนบอกว่ากลางคืนมันจะเงียบไงนางเอกเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวก็ตัดภาพมาที่ห้องชมรมนะครับผมนางเอกเขาก็ได้บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของเธอในชมรมมายากลใช่ไหมงั้นสำหรับวันสุดท้ายของเธอมาทำกลดาบกันเถอะเธอต้องการเป็นคนแทงหรือคนรับงั้นเหรอกลที่เขาจะแสดงก็คือนะครับผมเขาเนี่ยจะแกล้งทำเป็นเข้าไปในกล่องแต่จริงๆเนี่ยเธอจะซ่อนอยู่หลังม่านด้านล่างนั่นเองนะครับจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ต้องเอาดาบมาใส่กล่องนะครับผมก็คือเสียบเข้าไปในกล่องนั่นเองแล้วจากนั้นก็เปิดกล่องออกมานะครับผมโดยปกตินะครับผมรุ่นพี่เขาก็จะไม่ได้อยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับแปลว่า มันจะสมบูรณ์แบบงั้นเอาม่านด้านล่างออกนะครับมันก็ไม่ได้เนียนอะไรมากนะโอ้โหโกโคนอสีฟ้านี่มันช่างงดงามจริงเลยนะแล้วเธอเนี่ยก็จะเปลี่ยนมาเป็นการแบบว่าเทคนิคการพรางตัวของนินจาก็คือเวลาจะเสียบดาบอะไรเนี่ยมันก็ต้องหลบดาบแล้วเธอจะหลบดาบยังไงล่ะเนี่ยเธอนี่มันโง่เง่าชะมัดเลยเธอเนี่ยเขาก็จะเล่นนะครับผมก็เลยเข้าไปในกล่องแล้วก็รอโดนเสียบนะครับเอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ถึงเสียบดาบนะเสียบดาบเข้าไปในกล่องงั้นผมจะทำช้าๆแล้วก็เสียบแล้วนะครับโอ้โหเสียบมาที่แรกที่แบบว่ารุ่นพี่ครับผมอยากเจอคนแบบรุ่นพี่มากเลยครับพอเสียบดาบอันที่สองนะครับผมโอ้โหแบบว่าของดีจัดเลยอ่ะไม่นะก้นฉันเจ็บนะเจ็บแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงนะครับก็ทำให้เขาคิดไปไกลเลยนะครับผมเนี่ยผมคิดว่ากลดาบเนี่ยไม่ work นะครับเนี่ยพอนางเอกเปิดออกมาเนี่ยก็ผมชอบมากครับรักมากเลยครับผมรักในอบป้ายของพี่สาวนะตัดภาพมานะผมที่ชมรมมายากลเธอเนี่ยก็ได้เล่นกลอยู่นั่นเองกลที่เขาเคยเล่นพลาดเนี่ยแต่กลับเล่นสำเร็จนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกลนกพิราบที่ออกมาจากหมวกหรือแม้ว่าจะเป็นกลที่ใส่แบงค์พันเยนลงไปแล้วก็ตัดนะครับผมแต่ก็ว่ากลับอยู่รอดกลที่เขาเคยเล่นพลาดแต่กลับทำได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากกลสุดท้ายที่เขาเล่นพลาดนะครับผมก็คือกลก็คือรุ่นพี่ที่มีปัญหาเองนะครับผมเขาไม่อยู่แล้วสินะชมรมมายากลรุ่นพี่ที่เขากำลังมัดตัวเองแต่ก็มีประตูเปิดออกมานะครับผมก็คือพระเอกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็เป็นห้องเคมีนางเอกเขาก็ได้ถามนะครับว่าเธอทำไมถึงออกมาจากห้องเคมีน่ะหรือว่าเธอสมัครเข้าชมรมเคมีไปแล้วน่ะพระเอกเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมชมรมได้ในชื่อเท่านั้นนั่นเองแต่ว่านะไหนๆเธอก็อยู่ในชมรมของเราแล้วนะเธอก็อย่าทำเรื่องไร้ยางอายแบบเมื่อตอนนั้นอีกนะเขาก็ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งได้นะครับผมก็มาอยู่ที่ชมรมมายากลได้ต่อนะครับแน่นอนว่าไม่ได้อยู่ชมรมมายากลเป็นทางการนะครับก็รอจนกว่านางเอกเนี่ยเขาจะคิดล้มเลิกชมรมมายากลนั่นเองนะครับรุ่นพี่ที่มัดตัวอยู่นะครับผมเขาก็ดีใจแหละผู้ช่วยยินดีต้อนรับกลับมานะก็จบไปแล้วนะครับผมกับการสปอยอนิเมะ Tejina-senpai ตอนที่3ถึงตอนที่4นะครับผมก็ขอขอบคุณพี่หลุย ASHITO Studio กันด้วยนะครับผมรู้สึกว่าครั้งนี้นะครับผมที่ผมมาสปอยตอนที่4เนี่ยผม fail แบบว่ารู้สึก fail นิดหน่อยนะครับแบบว่าคือผมด้นสดด้วยไงไอเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าด้นสดแล้วล่ะมาหลายตอนแล้วทำให้รู้สึกแบบว่าผมเนี่ย มันก็แบบว่ายังสปอยไม่เข้าอารมณ์แล้วก็ยังดูแบบว่าติดขัดแล้วก็เนื้อหามันแบบงงๆอยู่นะก็ต้องขอโทษกันด้วยจริงๆนะครับผมก็แบบว่าพากย์สดนะครับผมถ้ามีสคริปต์ผมอาจจะแบบดีกว่านี้แต่ว่าผมอยากจะลองแบบว่าพากย์สดเลยคือสปอยสดเลยนะครับผมพูดไปเรื่อยๆเลยก็พากย์ของผมเนี่ยมันติดขัดสปอยครั้งนี้ไม่ดียังไงก็ต้องขอโทษกันด้วยครับแล้วก็ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับผม